สวัสดีครับ ผมเอิร์ธจาก Channel เอิร์ธรู้โลกรู้ ช่วยกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับและให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆดูนะเรา อาชีพทำเห็ดนะครับ ถามว่า มีปัญหาอะไรบ้างในการทำเห็ดที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอทำไปแล้วมันเกิดปัญหาและเครียดได้นะครับนะส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือการนึ่งก้อนนึ่งแล้วมันเกิดไม่สุกขึ้นมาเขาถามว่าอ้าวก้อนไม่สุกดูอย่างไรนะครับว่าทำไมก้อนมันถึงไม่สุกนะ มันเป็นยังไงอีแบบไหนเนาะที่ว่าก้อนไม่สุกเนี่ยนะครับแต่ผมมีตัวอย่างให้ดูนะอ่าตัวนี้อันนี้จะเห็นชัดเลยอ่าก้อนนี้ เป็นก้อนที่นึ่งไม่สุกเห็นไหมครับจะมีจุดจ้ำๆแบบนี้จะใช้คำว่านึ่งไม่สุกก็ก็ได้นะหรือว่าใช้คำว่าสุกไม่ทั่วไม่ทั่วถึงก็ได้นะครับนะไม่ใช่ว่ามันถามว่าสุกไหมมันก็สุกแต่มันสุกไม่ทั่วถึงสุกไม่เต็มที่สุกบ้างดิบบ้างนะครับเนี่ย มันจะเป็นจ้ำอย่างเงี้ยครับเป็นจุดๆดำๆจ้ำๆขึ้นมาอันนี้คือก้อนไม่ถึงสิบวันเนี่ยพอเราวางบ่มไว้เนี่ยเราจะเห็นการการเปลี่ยนแปลงของมันทันทีนะครับนะมันเหมือนกับว่ามันเกิดการบูดของอาหาร นะครับมันก็เลยดูว่าเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำแบบนี้มันก็เลยนึ่งไม่สุกถามว่ามันเดินไหมมันก็เดิน แต่มันจะเดินแบบตุ๊ปัดตุ๊เป๋นะครับนะถ้าไม่เดินมันก็ไม่เดินเลยก็มีหรือว่าเดินก็เดินแบบตุ๊ปัดตุ๊เป๋แต่สังเกตง่ายๆคือว่าเหมือนคนโดนอะไรกระแทกมาแล้วเป็นเขียวๆจ้ำๆช้ำๆอ่ะนะครับนะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเขาเรียกอาการนึ่งไม่สุกเวลามันเดินเนี่ยมันจะเป็นเดินอย่างนี้ครับเวลานึ่งไม่สุกอ่ามันจะเดินแบบ เฮ้ยทำไมเดินแบบนี้วะเนี่ยอ้าววัวแดงผมเรียกก้อนวัวแดงก้อนแบบเนี้ยมันคือก้อนที่นึ่งไม่สุกนะครับเพราะอะไรครับเพราะความที่มันไม่สุกเนี่ย มันก็จะเดินอ้อมตรงจุดที่มันเกิดเชื้อโรคอื่นนะไอ้ตรงที่ไม่สุกมันคือตรงนั้นจะมีเชื้อโรคอื่นอยู่มีเชื้อราตัวอื่นอยู่ที่เป็นอันตรายกับมันนะที่มันมีความแข็งแรงกับมันมันยึดพื้นที่นั้นอยู่มันก็จะเดินแบบอ้อมอะครับนะตีตีเมืองขอบขอบก่อนนะครับนะเดินอ้อมไปนะครับนะสังเกตเนี่ยก็เหมือนกันนะครับนะอันนี้คือล็อตตรงนี้มันนึ่งไม่สุกเห็นไหมมันก็จะเดินอ้อมนะครับนะเนี่ยเส้นใยมันก็จะเดินอ้อมไอ้แต่เส้นใยพวกนี้ถามว่าเดินเต็มไหมมันเดินเต็มได้ครับแต่ต้องใช้เวลานานหน่อยกว่าปกตินะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีศัตรูอยู่กว่าศัตรูมันจะตายได้เพราะศัตรูมันก็คือเชื้อราตัวอื่นนั่นแหละนะครับนะไม่ว่าจะราอะไรก็แล้วแต่มันไปคลองตรงที่เน่าอยู่นะครับแต่ว่าอุณหภูมิของมันเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยคือถ้ามันเน่าแล้วตรงจุดใดจุดนั้นน่ะมันมีเชื้อราอื่นเชื้อรานั้นน่ะมันจะตายก็ต่อเมื่ออายุมัน อายุมันจะสั้นนะครับเดี๋ยวมันก็จะตายแล้วพอมันตายเสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆตีนะครับนะเส้นใยเนี่ยมันก็จะค่อยๆตีเมืองเข้ามานะครับจนยึดเต็มก้อนนั่นเอง นะแต่ใช้เวลานานนะครับอ่า บางทีใช้วิธีนี้ครับถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นวัวแดงแบบนี้ผมเรียกก้อนวัวแดงถ้าเป็นวิธีอย่างเงี้ยก้อนที่เป็นอย่างเงี้ยให้เอากระสอบมาครับแล้วก็ใส่ในกระสอบไว้แล้วก็ปิดปากกระสอบเลยแล้วก็วางไว้นะมันก็จะเดินเร็วขึ้นนะครับนะอันนี้ก็ลองไปทำดูนะลองไปทำดูบางคนบอกว่า ทำยังไงแบบนี้ผมก็รอจะเดินเต็มนะครับถ้าไม่เดินไม่ไม่เต็มคุณอยากจะเปิดมันจะทางแทงดอกออกมามันจะรัดตัวก็เปิดได้เหมือนกันแต่เรามาดูก่อนว่าที่มันเป็นแบบนี้ เพราะเหตุใดที่นึ่งไม่สุกทั้งๆที่เมื่อก่อนก็นึ่งนึ่งเหมือนเดิมเลยนึ่งเหมือนเดิมตลอดมันอยู่ที่อุณหภูมิภายนอกเลยครับ นะอยู่ที่อุณหภูมิภายนอกนะอากาศ ตอนอุณหภูมิหน้าน่ะหน้าอะไรอย่างเช่นหน้าหนาวหรือหน้าฝนเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นนะครับตัวเนี้ยเวลาเรานึ่งเหมือนหน้าร้อนเนี่ยหน้าร้อนยังไงอากาศข้างนอกมันร้อนอยู่แล้วเนี่ยแล้วข้างในเตาก็ร้อนมันก็ยิ่งทำส่งผลให้มันสุกง่ายขึ้นไปอีกเพราะว่าอุณหภูมิอ่าเขาเรียกอุณหภูมิพื้นฐานอ่ะนะในการนึ่งอ่ะ ที่ยังไม่ได้นึ่งหรือว่าอยู่ในในเนี้ยนะครับอยู่ในตู้นึ่งของคุณเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วเพราะอุณหภูมิแวดล้อมมันร้อนมันก็ทำให้ส่งเสริมอุณหภูมิเริ่มต้นในการนึ่งมันก็จะร้อนขึ้นไปด้วย อันนี้ก็คือมันทำให้มันร้อนง่ายอุณหภูมิก็จะถึงง่ายมันก็จะสุกง่ายแต่พอหน้าหนาวหรือหน้าฝนเนี่ยอุณหภูมิภายนอกมันเย็นพอเย็นปุ๊บเนี่ยก้อนมันก็เย็นด้วย ขี้เลื่อยคุณก็เย็นด้วย อันนี้ใช้ใช้เวลาเท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดความสูงของชั้นเท่าเดิม มันอาจมีผลเพราะว่าอุณหภูมิเริ่มต้นมันต่ำ นะครับอันนี้ก็คือคุณก็ต้องดูว่าฤดูนี้คุณจะต้องนึ่งเวลาไหนถ้าเป็นนึ่งกลางคืนตอนเย็นมากๆอุณหภูมิกว่าจะดันถึงได้มันก็ใช้เวลาบางคนไม่วัดอุณหภูมิเลยเอาใช้กูใช้แก๊สถังหนึ่งเนี่ยกูก็ถังหนึ่งตลอดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ อย่างผมผมจะใช้แบบนี้นะครับ นะของผมเป็นชั้นนึ่งนะไม่ได้เป็นตะแกรงนะถ้าใครตะแกรงก็เอาเอาไป apply นะตะแกรงก็ตั้ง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 ถ้าใครตั้งตะแกรงสูงมากก็เอาลดลงสักชั้นหนึ่งครับเพราะผมบอกแล้วว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับนะ ไอตัวไอเนี่ยมันจะ อ่าคุณลักษณะของมันเนี่ยคือมันจะลอยขึ้นข้างบนมันจะร้อนคุณไม่ต้องไปวัดอุณหภูมิข้างบนหรอกครับยังไงมันก็ถึงแต่อุณหภูมิชั้นล่างเนี่ย มันจะเย็นกว่าข้างบนเพราะไออ่ะคุณสมบัติคือมันลอยขึ้นมันก็จะไปดันกันถึงข้างบนพอไอมันเยอะมันถึงจะดันลงมาข้างล่าง นะครับผมเวลาจะวัดเนี่ยเวลาจะวัดอุณหภูมิทุกครั้งเนี่ยของผมใช้ มิเตอร์ดิจิตอลแบบเนี้ยให้เราเนี่ยเอาปลายแต่ถ้าใครไม่ใช้ แบบผมก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะบอกให้เหมือนกันก็เอาปลายของมันเนี่ยครับหย่อนเข้าไปด้านในนะอย่าให้สัมผัสกับอะไรเนี่ยหย่อนประมาณสักอ่า สักสามสิบสี่สิบเซนก็ได้นะครับนะสามสิบถึงสี่สิบเซนก็ได้เนี่ยหรือห้าสิบเซนก็ได้ให้มันต่ำๆนะครับตอนเราใส่เข้าไปถ้าใครไม่มีอย่างผมเนี่ยไม่ต้องไปเสียใจนะคุณก็ไปซื้ออ่าประหลอดวัดอุณหภูมิมาคุณก็เสียบเข้าไปครับอย่าให้ไปโดนเหล็กอย่าให้ไปโดนอ่า อะไรนะก้อนอย่าให้ไปโดนเหล็กอย่าไปโดนก้อนให้มันอยู่ตรงตำแหน่งที่ว่างๆแล้วก็เสียบไว้นะครับนะแล้วก็ดูเอาว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ดูว่าอุณหภูมิถึงไหมแล้วเวลาถึงแล้วมันถึงแล้วมันกี่ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าปลายๆแล้วถึงแล้วอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้นะอย่างน้อยก็ต้องชั่วโมงหนึ่งอะสมมุติว่า อุณหภูมิที่เก้าสิบองศาเก้าสิบสององศาเก้าสิบสามองศาเนี่ยก็พอรับได้ก็เสียบเข้าไปเนี่ย คุณก็วัดเลยถ้าเสียบค้างอย่างนั้นแหละคุณดูว่ามันอยู่ค้างอย่างนั้นนะเก้าสิบกว่าเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงถ้าชั่วโมงหนึ่งโอเคยังไงก็ผ่าน นะครับเพราะกลิ่นมันจะหอมทั้งหมดแต่ถ้าเกิดอุณหภูมิไม่ถึงเนี่ยทำยังไงอะคุณก็ต้องดันแก๊สขึ้นคุณก็เพิ่มหรือคุณก็เร่ง เร่งถ้าเกิดไม่ถึงก็ต้องเพิ่มแก๊สก็ต้องเพิ่มเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดมันไม่ถึงแล้วคุณบอกอุ้ยเสียดายแก๊สสุดท้ายคุณก็ต้องนึ่งใหม่อยู่ดีเผลอๆคุณต้องเอาก้อนมาทำใหม่ ถูกไหมเพราะมันไม่สุกเนี่ยมันไม่เดินเนี่ยคุณจะต้องทำไงอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะถูกป่ะถ้างั้นคุณก็ต้องยอมเสียแก๊สอีกถังหนึ่งเพื่อจะเพราะเพราะเพราะว่าตัว boiler แต่ละยี่ห้อแต่ละบริษัทหรือแต่เจ้าผลิตมันไม่เหมือนกัน นะตัวเนี้ยผมก็บอกไม่ได้ว่าเอ้ยอันนั้นมันจะถึงไม่ถึงอันนี้จะไม่ถึงเพราะผมใช้ก็คืออันนี้ นะอันนี้มันก็ถึงไงแต่ถ้าไม่ถึงก็ตัวผมเองเพราะผมว่าขี้เกียจนึ่งนานอย่างเงี้ย เพราะว่าผมขี้เกียจอย่างเงี้ยเพราะผมมีงานอื่นทำผมก็เร่งเร่งมันอันนี้คือผมก็ต้องยอมรับไปว่าถ้าเกิดมันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมันคืออะไรนะก็เกิดจากตัวเราเองแต่ถ้าเกิดเรานึ่งหมดแก๊สถังหนึ่งอ่ะแล้วเราวัดอุณหภูมิแล้วยังไงมันก็ถึง นะยิ่งไอ้รุ่นเนี้ยยังไงก็ถึงแต่ผมไม่ได้โปรโมทขายให้ต้อยนะ ต้อยบ้านดงเนี่ย แต่มันถึงจริงแต่ไอ้ที่มันนึ่งไม่สุกก็เพราะผมมันไม่ใช่เพราะไอ้นั่นเพราะผมรีบอ่าผมมีธุระผมก็ต้องทำไปนะครับคราวนี้ก็ คราวนี้ผมบอกว่าถ้าเราวัดแบบนี้แล้วเราลดจากชั้นที่มันสูงให้มันเตี้ยลงเพื่อจะให้ อ่าตัวของไอมันอยู่ระนาบต่ำลง มันจะได้ดันอ่าให้ตัวของไอน้ำมันต่ำลงมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นวิธีแก้นะสำหรับคนที่เคยนึ่งผ่านแล้วมานึ่งไม่ผ่านแล้วเกิดก้อนที่เป็นจ้ำแบบนี้สิบวันนะครับไม่เกินสิบวันเนี่ยมันจะเป็นจ้ำแบบนี้ นั่นนั่นหมายถึงว่าก้อนคุณนึ่งสุกไม่สุกบ้างแล้วปัญหาจะเกิดแล้วพอล็อตแรกเป็นแล้วอย่าไปทำล็อตสองต่อคุณก็ต้องหาวิธีแก้อย่างที่ผมบอกนี่แหละครับนะ ก็ ลองดูครับถ้าใครเป็นอย่างนี้คุณจะทุบทำใหม่ก็ได้หรือคุณจะนึ่งใหม่ก็ได้แต่ถ้านึ่งใหม่คุณต้องนึ่งนานกว่าเดิม นะต้องนึ่งนานกว่าเดิมอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมง นะครับ ก็คือแคะข้าวฟ่างออกแล้วก็ไม่เกินสิบวันนึ่งใหม่ได้เลยแล้วก็เข้าไปเข้าไปนึ่งแต่ต้องนึ่งนานกว่าเดิมเพราะว่าของคุณมันบูดแล้วไง ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทางที่ดีคุณก็ทุบแล้วทำใหม่แล้วก็แล้วก็ที่ผมพูดเนี่ยคุณก็ลองเอาไปทำดูว่ามันจริงไหมนะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แค่เอาไปเก็บไปลองไปทำดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะจริงๆแล้วใครพูดต่อให้เราพูดหรือใครพูดเนี่ยต่อให้ผมพูดหรือใครพูดคุณก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเรามันต้องมีประสบการณ์และประสบการณ์นั่นแหละจะเป็นคนสอนตัวคุณเอง นะก็ลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้มันจะช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับนะถามว่าบางคนถามว่าผมนึ่งยังไงผมใช้ชั้นยังไงเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับชั้นแบบนี้ นะ เป็นชั้นแบบนี้ ไม่ได้เอาเข้าตู้นะก็ผ้าใบปิดเหมือนเดิมนะครับนะผ้าพลาสติกปิดแต่เข้าตู้ผมมัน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 รั่วแล้วผมขี้เกียจซ่อมเพราะว่าสุดท้ายซ่อมก็เสียเงินก็เลยใช้ ผ้าอ่าผ้าพลาสติกผ้าใบอะนะหรือว่าพลาสติกขาวเนี่ยที่มีกัน ยู วี อ่ะมีแสงอ่าเขาเรียกว่ามีค่า ยู วี สูงของมันนะไม่ได้กัน ยู วี หรอกมีค่า ยู วี สูงป้องกันความร้อนได้ดีนะเอามาใช้งานในการนึ่งได้นะครับอันนี้ก็ชั้นนี้เดี๋ยวจะลงให้ว่าทำแบบไหนจะมีคลิปอยู่แต่ว่าคลิปมันจะไม่ได้เป็นแนวไม่ได้เป็นแนวอ่า ยาวแบบนี้แนวนอนแบบนี้จะเป็นแนวตั้งเพราะตอนนั้นผมเอาลงใน Facebook ไว้นะครับนะต้องทำคลิปแนวตั้งก็ โอเคครับ ก้อนนึ่งไม่สุก เกิดจากปัญหาที่อุณหภูมิมันไม่ถึงระยะเวลา ก้อนไม่สุก อุณหภูมิไม่ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศา นะครับ ตัวนี้ระยะเวลาในการถึงก็สั้น อาจจะถึงแต่ถ้าสั้นเวลาไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือทำให้ก้อนไม่สุกได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สองอย่าง ที่คุณต้องทำหนึ่งคือ ลดชั้นมันลง นะครับ ให้มันเตี้ยลง แล้วก็วัดอุณหภูมิด้านล่าง ถ้าคุณวัดข้างบนข้างบนมันถึง แต่ด้านล่างไม่ถึง แต่ถ้าเกิดคุณวัดด้านล่างด้านล่างถึงยังไงข้างบนก็ถึง เพราะว่าอุณหภูมิ ไอมันลอยขึ้นข้างบนนะครับนะหวังว่าคงได้ประโยชน์อะไรครับ สวัสดีครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ